พระองค์ทรงตรัสว่า ผู้ใดฝึกหัดมหาสติปัฏฐานสี่7 วัน 7 เดือน 7 ปีสามารถจะแจ้งในธรรมบรรลุถึงขั้นอรหันต์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องเป็นการปฏิบัติที่มีองค์สัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสังกัปปะสัมมากัมมันตะ ในอริยมรรคองค์8ขอกล่าวอภัยที่กล่าวไม่ได้เป็นลำดับโดยตรงสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยพิจารณาต่อเนื่องโดยมีฐานรองรับกลางฐานจิตกลางลิ้นปี่เนี่ยจะเป็นฐานใหญ่นะครับ อย่างนี้ผมเชิญนั่งดีไหมครับเดี๋ยวผมจะพาปฏิบัติให้สัมผัสได้ชัดๆจะได้รู้วิธีการปฏิบัติ เชิญนั่งครับเชิญนั่งตรงนี้ครับเชิญนั่ง
ค่ะค่ะค่ะ แล้วจะจดให้ไหม
ออฟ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 ไปออฟ ออฟครับพาน้องมานั่งตรงนี้ด้วยมา เพราะเดี๋ยวจะแนะนำอะไรบางอย่าง จ้าจ้าจ้า เชิญนั่งครับเชิญนั่ง เดี๋ยวไปถ่ายก็ได้เพราะเดี๋ยวจะได้ถ่ายสวยๆไปเห็น น้องคนนี้